10:11 น.สวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 นะครับก็อยู่ด้วยกัน 10 โมงถึง 11 โมงโดยประมาณนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz นะครับอยู่กับผมณัฐพงษ์ธีรภัทรานนท์นะครับ วันนี้เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะเดี๋ยวช่วงแรกจะดูเรื่องของESG นะว่าจะ ทำธุรกิจยังไงเนี่ยที่เราจะต้องมีเกณฑ์มีเรื่องของความยั่งยืนมีเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมรวมไปถึงเรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ยตอนนี้นะภาคธุรกิจเขามีการปรับตัวปรับแผนอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนช่วงที่2ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวจะไปเช็คสัญญาณซะหน่อยนะเห็นบอกว่าโอ้โหเรื่องของ หนี้เสียเนี่ยนะมัน เมื่อวานนี้ประชุมกนง.ที่คงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 1.75% เนี่ยมติออกมา 6-1 เนี่ยนะฮะ ทางที่ประชุมเขาก็ยังมีความกังวลนะเรื่องของ สินเชื่อนะอาจจะโตไม่มากนะก็คือหดตัวต่อเนื่องเนี่ย 3-4 ไตรมาสติดต่อกันนอกเหนือจากนี้เขายังระวังสินเชื่อพวกกลุ่ม SME กลุ่มของที่อยู่อาศัยที่มีแนวโน้มว่าจะมาเป็น NPL เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าในตัวเราเองเนี่ยประชาชนทั่วไปนะส่วนใหญ่ก็มีสินเชื่อเหมือนกันนะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลบ้างนะบัตรกดเงินสดบ้างนะ เรื่องของบัตรเครดิตบ้างนะเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบสัญญาณซะหน่อยว่าไอ้พวกเนี้ยนะ มันจะถึงตัวเราหรือเปล่านะแล้วเราจะเป็นหนี้เสียอย่างที่เขาบ่นๆกันไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวช่วงที่2นะเดี๋ยวเราได้มาเช็คสัญญาณกันว่า มันจะต้องดูแลยังไงนะครับ ส่วนข่าว เศรษฐกิจนะอย่างที่บอก เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ไว้ที่ 1.75% นะครับแต่ว่าที่ดีหน่อยก็คือว่าทางกนง.เนี่ยเขา มีการมองตัวเลขเศรษฐกิจปี 2568 นะบอกว่า น่าจะโตไม่ต่ำกว่า 2% ผมเข้าใจว่าก็คือดูภาพของช่วงไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 ขณะนี้ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของการส่งออกที่ขยายตัวค่อนข้างมากนะแม้ว่าเราจะรู้ละว่าเหตุผลส่วนหนึ่งก็คือมาจากทางสหรัฐอเมริกาเขาต้องเร่งซื้อของไปเป็นสต็อกเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าราคามันจะสูงขึ้นนะครับแล้วเขาก็มีการประเมินสถานการณ์ทางด้าน การตกลงกับทางสหรัฐอเมริกา Reciprocal Tariff เนี่ยนะอยู่ที่ 18% เนี่ยนะจาก 36% อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กนง.เขามีการพิจารณานะครับแต่ว่าปี 2569 นะเขากังวลนะว่าเศรษฐกิจอาจจะ ชะลอตัวลงนะก็เหลือแค่ประมาณสัก 1.7% ปีนี้มองที่ไม่ต่ำกว่า 2% นะจริงๆก็มีตัวเลขที่ ค่อนข้างชัดที่เขามองว่าโตประมาณสัก 2.3% นะอันนี้อาจจะคลายความกังวลของใครหลายคนที่ห่วงภาพรวมเศรษฐกิจปี 2668 แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะมันยังเบาใจไม่ได้นะเพราะว่านี่เป็นเรื่องของการคาดการณ์และนี่เหลือไม่กี่วันนะอีกประมาณสัก10วันจะถึงเส้นตายสำหรับการพูดคุยกับทางสหรัฐอเมริกานะแต่ผมก็ยังมีความเชื่อลึกๆนะอันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ ถ้ามันไม่ทันจริงๆคือตอนนี้เราดูว่าประเทศต่างๆที่เขาคุยกับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย สำลิดผลจริงๆเนี่ยนะ จะบอกว่าประเทศหรือ2ประเทศก็คงจะ ไม่ผิดพลาดมากนักนะ ถึงจะบอกว่าเป็น2ประเทศมันก็ยัง ไม่ลงชื่อไม่เซ็นข้อตกลงกันสักทีสหรัฐกับจีนเนี่ย และใครที่คุยก่อนหน้านี้ที่บอกโอ้ยใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะญี่ปุ่นอินเดีย นะหรือแม้แต่ทางฝั่ง South Asia เนี่ยนะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไปคุยกับเขาเวียดนามเนี่ยมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยนะ เกาหลีใต้เนี่ยอะ จนถึงนาทีนี้ยังไม่เสร็จสักประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ามีความเชื่อลึกๆว่า ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยนะแนวโน้มที่มันจะ อาจจะเลื่อนหรือว่าขยายให้มีการพูดคุยต่อก็มีความเป็นไปได้นะแต่ก็ เรียกว่ามัน เดาใจไม่ถูกจริงๆนะ3วันดี4วันไข้นะสำหรับ เรื่องของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะเราก็ต้องยอมรับแหละว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าความปั่นป่วนที่มันเกิดขึ้นในเศรษฐกิจโลกสงครามการค้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะแล้วก็การ พูดรายวันเนี่ยอันนี้ก็ทำให้มันเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ มีความไม่แน่นอนนะ ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็ค่อยๆติดตามแล้วกันนะพักหลังนี่ยังดีขึ้นนะไม่ได้แบบเป็นข่าวรายวันว่าคุยกับคนนั้นได้เท่านี้คุยกับคนนี้ได้เท่านั้นแล้วก็ประเทศนั้นตอบตกลงประเทศนี้ตอบตกลงนะเพราะว่าโฟกัสมันอาจจะปรับไปเรื่องของอิสราเอลเรื่องของอิหร่านแล้วก็เรื่องของการเจรจาไอ้โครงการในอิหร่านเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องนะครับ อ่ะส่วน ข่าวอื่นๆ ดูซะหน่อยนะมีอะไรไหมตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของปรับคณะรัฐมนตรี นะฮะถอย Entertainment Complex นะ และจะเอาเรื่องเกี่ยวกับพรบนิรโทษกรรมดันขึ้นมาอันนี้อาจจะเป็นกลยุทธ์ของทางพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของนิรโทษกรรมนี่มัน มีใครล่ะมีคนที่ยื่นเรื่องเนี่ยนะ กฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความสมานฉันท์เนี่ยนะมันมาจากหลายพรรคส่วนใช่ไหม ทั้งรวมไทยสร้างชาติทั้งทางด้านพรรคประชาชนทั้งด้านประชาชนนะเนี่ยอันนี้อาจจะ เปลี่ยนโหมดนะ เอาอะไรที่ร้อนๆ Entertainment Complex เนี่ยดึงออกไปก่อนนะเพราะนั้นมันใช้เสียงของรัฐบาลอย่างเดียวนะเพราะฝ่ายค้านเขา เซโนเขาไม่เอาด้วยแน่นอนนะเพราะฉะนั้นมันปริ่มน้ำมันก็อาจจะต้องมีการปรับกลยุทธ์นะ ก็อาจจะต้องติดตามนะครับ อื่นๆไม่น่าจะมีอะไรนะสำหรับวันนี้นายกรัฐมนตรีลง ไปที่ไหนล่ะเข้าใจว่าน่าจะที่สระแก้วนะฮะอาจจะไปด่านคลองลึกเลยหรือเปล่านะโอ้เมื่อวานนี้ก็กังวลกันนะช่วงเย็นช่วงค่ำที่ผ่านมาใช่ไหมมันมีทางด้านของชาวกัมพูชาที่จะขอให้มีการเปิดด่าน เพื่อจะเดินทางกลับไปที่กัมพูชานะแล้วมันก็มีลักษณะความวุ่นวายเกิดขึ้นนะจนทำให้ทางเจ้าหน้าที่นะเขาพิจารณาแล้วก็มีการเปิดด่านเป็นระยะเวลา1ชั่วโมง30นาทีนะชั่วโมงครึ่งนะ ทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะแล้วก็มีชาวกัมพูชาเดินทางกลับประเทศ700กว่าคนมีคนไทยข้ามกลับมา100กว่าคนนะครับวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยๆติดตามแล้วกันนะครับอ่ะข่าวดีนะเพราะว่าเรามีแจกรางวัล กันทุกวันนะวันนี้เป็นเสื้อยืดนะครับจาก ทางรายการนะเป็นเสื้อยืดที่ระลึกจากรายการนะครับไซส์ 2XL นะครับถ้าดูอย่างนี้น่าจะหน้าอกน่าจะประมาณสัก46นิ้ว48นิ้วโดยประมาณนะจำนวน1รางวัลนะครับสำหรับวันนี้ตอบคำถามใน Facebook Live นะครับหรือว่าผ่านเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับ คำถามก็ง่ายๆนะฮะธนาคารออมสินเนี่ยเขาเชิญชวนออมเงิน กับ สลากออมสินพิเศษ1ปี ในรูปแบบใบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลนะครับโดยดอกเบี้ยและเงินรางวัลเนี่ย คำถามก็คือว่า ดอกเบี้ยเงินรางวัลสำหรับบุคคลธรรมดา ต้องเสียภาษีหรือไม่ถ้าคุณผู้ฟังฟังทุกวันอันนี้รู้คำตอบอยู่แล้วนะครับไปตอบคำถามกันใน Facebook Live นะครับเมื่อวานนี้ผู้โชคดีคุณนพรัตน์ ให้แจ้งชื่อนะใน inbox ด้วยนะฮะเพราะว่าเราสุ่มผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการติดต่อคุณนพรัตน์ สกุลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอความกรุณา ช่วยแจ้งชื่อรายละเอียดต่างๆใน inbox ให้หน่อยนะครับ อ่ะส่วนข่าวฝากจากทางธนาคารออมสินครับธนาคารออมสินเขาแจกรางวัลพิเศษสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับสลากออมสินพิเศษ1ปีทั้งแบบใบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลนะครับรางวัลเดียวเปลี่ยนชีวิตคุณเป็นเศรษฐีลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่า70ล้านบาทจำนวน1รางวัลในวันที่16กรกฎาคม2568พร้อมลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาททุกงวดฝากครบกำหนดรับดอกเบี้ย20สตางค์ต่อหน่วยนะครับหรือว่า 0.2% ต่อปีดอกเบี้ยและเงินรางวัลสำหรับบุคคลธรรมดารับเต็มไม่เสียภาษี ฝากเลยครับที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านทางแอป MyMo ก็ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง15กรกฎาคม2568นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ or.th หรือที่ GSB Contact Center 1115 เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับเรื่องของภาคธุรกิจตอนนี้ต้องมีการปรับแผนในการทำ ESG หรือไม่อย่างไรนะเพราะว่าเศรษฐกิจผันผวนมากเดี๋ยวคุยกับทางดร.พิพัฒน์ยอดพฤติการนะครับประธานสถาบันไทยพัฒน์ครับสวัสดีครับดร.พิพัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณณัฐพงศ์ครับ
ครับผมเราคุยกันมาเรื่องของ ESG เรื่องของมาตรการทางฝั่งยุโรปที่เขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้นะฮะหลายหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังมีความจำเป็นเพราะว่าเรื่องนี้มันยังอยู่ในกระแสหรือว่าความสนใจของ
ครับ
ต่างชาติโดยเฉพาะฝั่งยุโรปแล้วก็อยู่ในกระแสหรือความสนใจคนที่เขา รักสิ่งแวดล้อมนะรักเรื่องของธรรมาภิบาลอะไรต่างๆนานาคำถามก็คือว่าณเวลาเนี้ยที่เราเห็นมันโอ้โหมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยเนี่ยสำหรับเรื่องมาตรการต่างๆเนี่ยภาคธุรกิจของเราควรจะทำยังไงควรจะมีการปรับแผนไหมหรือว่าต้องติดตามอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ฮะ ครับ ครับก็จำเป็นครับต้องปรับตัวตามสภาพการซึ่งมันมีผลกระทบทั้งจากภายในภายนอกนะครับ
ครับ
คือวันนี้ที่ผมอยากจะเรียนคุยกับคุณณัฐพงศ์กับท่านผู้ฟังเนี่ยอยากจะเปลี่ยนมุมมองว่าเดิมทีเนี่ยเราคุยเรื่อง ESG เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันมาจากเรื่องของการผลักดันหรือ pressure จาก หน่วยงานกำกับดูแลหรือเรื่องของกฎระเบียบจากภาครัฐใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ที่เมื่อกี้คุณณัฐพงศ์เกริ่นไปนะครับว่า หลายๆประเทศก็พยายามจะเอาเรื่องกฎหมาย ที่เป็นข้อกำหนดมาบังคับใช้ทำให้ภาคธุรกิจจะต้องปรับตัวเราก็เลยได้ยิน ESG ในแง่มุมที่เรียกว่า compliance หรือการปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อกำหนดนะครับแต่วันนี้ที่จะชวนคุยเนี่ยก็คือจะมองจาก
ครับ
ตัวองค์กรธุรกิจออกไปนะครับเพราะว่าวันนี้ เราก็ต้องมองให้ ตกผลึกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าถ้าธุรกิจจะทำเรื่องนี้ดีแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ากิจการมันไปไม่ได้หรือมันไม่อยู่รอดหรือไม่มีกำไรเนี่ยมันก็คงไม่ sustain อย่างที่ควรจะเป็นถูกไหมครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้น การที่เราจะ comply กฎระเบียบต่างๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราสามารถที่จะผนวกเอาเรื่องของ ESG เข้ามาอยู่ในกระบวนการธุรกิจแล้วทำให้เกิดมันทำให้มันมีสมรรถนะในการปฏิบัติงานหรือที่เราอาจจะเรียกภาษาอังกฤษคำว่า competence เนี่ย
อืม
มันจะดีกว่าไหมเพราะว่าการทำแบบหลังเนี่ยในแง่ขององค์กรเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ค่าใช้จ่ายที่องค์กรจำเป็นจะต้องจ่ายออกไปในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น ESG ก็ตามหรือไม่เนี่ยมันก็จะได้ลดลงไปด้วยในขณะเดียวกันที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเราอาจจะสามารถนำเอาปัจจัย
ครับ
ESG เนี่ยมาใช้ในการสร้างให้เกิดเป็นรายได้ของกิจการ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้า ธุรกิจเริ่มเห็นช่องทางตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมอง ESG เป็นโอกาสในการลดรายจ่ายในการเพิ่มรายได้
อืม
ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับภาวะการของเศรษฐกิจตอนนี้ที่มันมีการเติบโตต่ำ
ครับ
นะครับ
คืออย่างนี้ใช่ไหมคือเราจะคุยกันในมุมที่แบบอุ้ยเมื่อก่อนนี้นะมันจะมีข้อกำหนดออกมาบอกว่าต้องทำอย่างนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทางภาคธุรกิจก็ต้องไปปฏิบัติตามตอนนี้เราลองเปลี่ยนมุมหน่อย
ครับ
ถูกไหมดรพิพัฒน์คือเปลี่ยนมุมหน่อยบอกเอ้ยเอาไอ้ข้อกำหนดเนี่ยเอาออกไปก่อนเอาออกไปจากหัวก่อนอย่าไปต้องกังวลกับมันนะแล้วเรามาเริ่มต้นที่แบบเฮ้ยเราจะทำ
ถูกครับ ใช่
ESG เนี่ยเราจะทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยโดยที่ยังไม่ต้องไปดูข้อกำหนดเป็นยังไงเนี่ยเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายเพื่อจะทำให้มันมีประสิทธิภาพในการงานมากที่สุดแล้วผลประโยชน์ที่มันจะได้รับต่อเนื่องในอนาคตที่เขามีมาตรการหรือกฎระเบียบอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้เอง โดยสิ่งที่เราตั้งใจทำตั้งแต่แรกถูกไหม
ถูกเลยครับถูกเลยครับคือแทนที่จะเอา
อืม
checklist จากกฎระเบียบภายนอกมาตั้งเป็นโจทย์หลักเราก็ไปเอางบกำไรขาดทุนของเราเนี่ยมามองดูที่ว่าไอ้บรรทัดสุดท้ายที่ทุกองค์กรต้องการให้มันเป็นตัวดำหรือตัวเขียวเนี่ยไม่ใช่ตัวแดงเนี่ยมันก็มาจากตัวบรรทัดข้างบนที่มันเกิดจากเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆถูกไหมครับ
อืม อืม
ทั้งค่าใช้จ่ายในเรื่องของวัตถุต้นทุนวัตถุดิบค่าใช้จ่ายในเรื่องของการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในเรื่องของการตลาดหรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในส่วนที่เป็นภาระทางภาษีหรือดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
สมมติผมคุยกับคุณณัฐพงษ์ง่ายๆว่าอ่ะโจทย์เรามอบให้ลูกน้องเราไปดูที่ว่า เอา ESG เนี่ยมาลดค่าใช้จ่ายไอ้รายการต่างๆพวกนี้ได้ยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งถ้ามันทำได้สมมติเราไประดมสมองลูกน้องเราสัก 10-20 คนแล้วมีสัก 4-5 คนเสนอไอเดียมาแล้วบอกว่าพี่อันเนี้ยมันน่าจะลดไปได้ปีหนึ่งเนี่ยสัก 3-4 แสนบาทนะ
อืมอืมอืม
อันนั้นคือกำไรที่เราเพิ่มขึ้นแล้วถูกไหมครับอันนั้น
อืม
ตัวอย่างที่อาจจะเกิดจากการลดเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น เรื่องลดขยะเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ผมคิดว่าทุกองค์กรเนี่ยทำได้โดยทันทีไม่ต้องไปรอกฎระเบียบหรือรอเทคโนโลยีถูกไหมครับ
ครับ
ยิ่งเราสามารถจะลด การใช้เครื่องใช้สำนักงานให้มีขยะน้อยที่สุดนั่นหมายความว่าเราก็ประหยัดรายการที่มันเป็นรายการวัสดุสิ้นเปลืองลงได้เยอะที่สุดมันก็เป็นผลของการลดรายจ่ายตามมาหรือการลดการใช้น้ำใช้ไฟ
อืม
ทำให้ตัวประสิทธิภาพของการทำงานดีขึ้นอันนี้มันก็จะส่งผลไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยในแง่ของตัว carbon footprint ที่ลดลงอันนี้มันเป็น
ครับ
win-win คือมันทำได้ทั้งในแง่ของลด carbon footprint เพื่อสิ่งแวดล้อมกับในแง่ของการลดค่าใช้จ่ายในองค์กร
อืม
หรือแม้กระทั่งเราจะบอกว่าถ้า บริษัทเรามีพนักงานเยอะ ทำยังไงเราถึงจะลดการเดินทางหรือมีการเปลี่ยนการเดินทางของพนักงานเราด้วยระบบขนส่งสาธารณะ มีการให้ ตั๋วฟรีหรือการอุดหนุนค่าใช้จ่ายเดินทางสาธารณะ แลกกับการที่พนักงานจะต้องขับรถส่วนตัวมาแล้วก็ต้องมีค่าน้ำมันที่มาเบิกกับองค์กรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยในแง่ของตัว employee commuting หรือแม้กระทั่งการเดินทางเพื่อไปทำธุรกิจหรือ business travel เนี่ยมันก็จะลดลง แล้วมันก็มีผลเชื่อมโยงไปยังเรื่อง carbon footprint ขององค์กรที่ลดลงด้วยนะครับ
อืม
อันนี้คือตัวอย่างของการนำเอาค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมากางแล้วก็ดูซิว่ามันสามารถจะลดได้ไหมแล้วถ้ามันลดได้เนี่ยไอ้รายการเหล่านี้แหละมันก็จะไปตอบโจทย์เรื่อง
อืม
carbon footprint ที่ลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
หรือ กรณีค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีตอนนี้มันก็จะมีแคมเปญหลายอันที่ถ้าหากว่าเราทำเรื่องของ ESG เนี่ยค่าธรรมเนียมของภาครัฐค่าภาษีต่างๆมันก็จะมีการลดหย่อนหรือมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างกันตามแต่ละแคมเปญ
ครับ
หรือแม้กระทั่งวันนี้เราไปกู้แบงค์นะครับเราก็จะมีแคมเปญของธนาคารหลายแห่งที่บอกว่าถ้ากู้ไปทำเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้ากู้ไปทำเรื่อง ESG อัตราดอกเบี้ยที่ได้จะลดลงหรือจะต่ำลงกว่าอัตราปกตินะ
อืม
มันก็จะทำให้รายจ่ายค่าดอกเบี้ยตรงนี้ลดลงด้วยเช่นกันมันก็จะทำให้ตัว
อืมอืม
bottom line มันก็จะ improve หรือมีการปรับปรุงในทางที่ดีขึ้นครับผม
อืมมันเป็นมุมที่บางท่านบอกว่าเอ้ยถ้าจะทำ ESG มันจะต้องเพิ่มไอ้ตรงนั้นเพิ่มตรงนี้จะต้องใช้งบประมาณเยอะขึ้น บางทีถ้าเราย้อนกลับมามันไม่ต้องเป็นแบบนั้นก็ได้ใช่ไหม
ใช่เลยครับคือเราไปคิดด้วย mindset ที่เรารู้สึกว่าอ๋อพอมันเป็นโครงการที่ต้องทำเพิ่มมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มพอ
เออ
คิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเถ้าแก่ก็จะเลิกคิดทันทีว่าเราคงไม่พร้อมจะทำแน่นอนแต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราเอา
ครับ
ESG มาใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้มันก็จะทำให้เกิดความกระตือรือร้นหรือมีแรงจูงใจที่จะทำเพราะว่ายิ่งทำองค์กรก็ยิ่งประหยัดใช่ไหมครับ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นเป้าสำคัญที่มันจะเพิ่มในแง่ของสมรรถนะการปฏิบัติงานเนี่ยเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายเนี่ยเราลอง คือผมเข้าใจว่าถ้าง่ายที่สุดอย่างที่คุณดรพิพัฒน์พูดเนี่ยก็คือว่าเอาค่าใช้จ่ายมาเป็นตัวตั้งเราจะทำยังไงให้ลดค่าใช้จ่ายให้ลดตัวแดงของบริษัทให้ได้อันเนี้ยต้องทำใช่ไหมแต่จริงๆมัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มีเรื่องอื่นอีกไหมมันมีตัวอย่างอย่างอื่นที่แบบเอ้ยเรื่องของไอ้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงกระดาษอะไรเงี้ยเราก็โอ้โหทั้งสองหน้าทั้งไม่ใช้แล้วเปลี่ยนเป็นไอ้เขาเรียกอะไรไอ้พง
ครับ
iPad อะไรพวกอย่างเงี้ยนะมันก็เปลี่ยนไปพอสมควรแล้วมันมีกรณีอย่างอื่นที่เราพอจะเห็นภาพไหมสำหรับองค์กรภาคธุรกิจอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ มีครับมีครับอย่างช่วงกระแสตอนนี้เนี่ยเรากำลังคุยกันเรื่อง AI หรือเรื่องปัญญาประดิษฐ์ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเราเอา AI มาใช้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยจริงๆเมื่อกี้ที่เราคุยเนี่ยไอ้เรื่องกระดาษเรื่องขยะเนี่ยเป็นรายการที่เป็นวัสดุใช้สอย
อืม
แต่ในแง่ของค่าใช้จ่ายการบริหารจัดการการดำเนินงานเนี่ยอย่างเช่นเราต้องมีการประชุมกับลูกค้าหรืออย่างวันเนี้ยผมคุยสัมภาษณ์กับคุณณัฐพงษ์เนี่ยก็เป็นแบบซูมเป็นแบบออนไลน์มันก็อาจจะลดค่าใช้จ่ายเดินทางไปได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอา AI มาใช้ตอนนี้หลายๆองค์กรเนี่ยมีการประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำงานไปได้มหาศาลนะโดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มเรื่องของภาระการเดินทางเข้ามา
อืม
หรือหลาย Sector ที่เป็นธุรกิจ เฉพาะอย่างเช่นเอเจนซี่หรือบริษัทโฆษณาเนี่ยเขาก็มีการใช้ตัว AI มาเริ่มสร้างตัวหนังโฆษณาเรื่องของแผ่นปลิวเรื่องของป้ายโดยที่เมื่อก่อนอาจจะต้องไปจ้างเอเจนซี่ในราคาเป็นหลักล้านหลักแสนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตัว AI มันทำได้ในราคาหลักหมื่นหลักพัน
อืม
อันนี้ก็คือวิธีการในการใช้เทคโนโลยี เข้ามาช่วยในเรื่องของการลด carbon footprint เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานอันนี้ก็จะเป็นอีกรายการค่าใช้จ่ายหนึ่งที่สามารถจะเข้าไปตอบโจทย์ได้นอกเหนือจากเรื่องของวัสดุใช้สอยครับผม
อืมอืมอืมถ้าอย่างนี้เราถ้าเราเป็นบริษัททั่วไปเนี่ยถ้าเราดูจุดเริ่มต้นแล้วเราควรจะเริ่มต้นที่ไหนฮะเริ่มต้นนอก หรือว่าเราก็ควรพุ่งเป้าไปเรื่องของลดค่าใช้จ่ายเป็นหลักหรือเราควร จะมีมุมอื่นมีเหลี่ยมอื่นไหมที่สมมุติว่าเราจะเอาละเรื่อง ESG เราตั้งใจ จะทำเผื่อจะเป็นอนาคตต่อไปมันเป็นช่องทางที่มันจะขายได้โดยเราจะเอาเรื่องนี้เป็นกลยุทธ์การตลาดของเราเนี่ย
ครับคือขั้นแรกพอผ่านไปแล้วปุ๊บเนี่ยคุณณัฐพงศ์ก็จะมาเจอในจุดที่ว่าพอเรื่องค่าใช้จ่ายที่เราลดได้มันลดจนถึงจุดที่ว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะมีการปรับปรุงได้มากกว่านี้แล้วนะครับหรือทำได้มันก็อาจจะเหนื่อยมากขึ้นเราก็อาจจะใช้หลัก
ครับ
80-20 ก็คือทำ20เราลดได้80อันนี้ก็ถือว่า achieve แล้วนะครับแต่จะทำอีก80เพื่อจะลดอีก20ที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นพอเราทำเรื่องค่าใช้จ่ายเสร็จปุ๊บตอนนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของฝั่งเพิ่มรายได้ละ
อืม อ่า
ว่าเราจะสามารถใช้ประเด็น ESG ในการสร้างตลาดใหม่ได้ยังไงซึ่งวันนี้ก็มีหลายธุรกิจนะครับที่พูดถึงการนำเอา ESG มาเป็นปัจจัยในเรื่องของการผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองต่อลูกค้าหรือผู้บริโภครายใหม่ๆอย่างเช่นถ้าเป็นอาหารก็จะมีการดูเรื่องของสุขภาพเรื่องของคุณภาพเรื่องของความเป็นออร์แกนิกเรื่องของการตอบโจทย์ผู้สูงอายุนะครับซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็ล้วนอยู่ในทางของ ESG ทั้งนั้นแหละครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม
อืม
การตอบสนองผู้ด้อยโอกาสผู้เปราะบางพอมันเป็น segment ที่เป็นตลาดใหม่โดยมีปัจจัย ESG เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็อาจจะไปเปิด frontier หรือพรมแดนตลาดที่เราอาจจะไม่เคยเข้าถึงมาก่อนนะครับหรืออย่างวันนี้สถาบันการเงินอาจจะบอกว่าลูกค้าที่มีอยู่เดิมอิ่มตัวแล้วนะถ้าเราจะไปเปิดลูกค้าใหม่ๆในตลาดใหม่ๆเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างวันนี้เขาก็อาจจะไปเดินหาดูว่าในแง่ของผู้สูงอายุเราจะตอบโจทย์เขาได้ยังไงในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่มันก็เกิด
อืม
product ตัวหนึ่งที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เคยคิดถึงก็คือเรื่องของ reverse mortgage ก็คือ
อืมอืม
หลายๆผู้สูงอายุมีทรัพย์สินอยู่แต่มันไม่มีสภาพคล่องเขาเอาตรงนี้ไปเป็นหลักประกันแล้วก็เอาเงินมาเบิกใช้เป็นรายเดือนอันนี้ก็คือการสร้างรายได้ในรูปของดอกเบี้ยของสถาบันการเงินที่อาจจะสามารถทำให้เรามีลูกค้าเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
เรามีรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้แหละครับก็คือตัวอย่างของ
อืม
ESG ที่เอามาใช้ในฝั่งของการเพิ่มรายได้ครับ
ครับ มันเป็นโอกาสอันนี้ผมอยากรู้มากเลยว่าอย่างที่เราพูดเนี่ยอย่างที่ดรพิพัฒน์พูดเนี่ยบอกว่าเอ้ยส่วนหนึ่งที่มันเป็นออร์แกนิกส่วนหนึ่งสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
อะไรพวกอย่างเงี้ยคือเท่าที่เราเห็นตลาดนะคือมันราคามันสูงแน่นอนแหละถ้าสมมติขายได้จริงมันเป็นโอกาสเพราะว่าเราทำ ESG อะไรมาด้วยเนี่ยนะแล้วมันก็ได้เป็นผลประโยชน์ชัดเจนแต่ว่าในการซื้อจริง
ครับ ครับ
spend จริงเนี่ยมัน
อืม
คนมัน spend ไหม
จริงๆถ้าเอาแบบเป็นปัจจัยส่วนตัวผมเองโดยส่วนตัวในเวลาไปซื้อผักทานในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราก็แบบพยายามจะมองหาว่าเอ๊ะถ้าเป็นผักออร์แกนิกปลอดสารอย่างเงี้ยนะครับแล้วราคามันอาจจะแพงกว่าบาท2บาทหรือไม่กี่บาทเนี่ยอาจจะไม่ถึงเป็นแบบเท่าตัวนะครับผมว่าเราก็ยินดีจ่ายนะครับเพราะมันมีหลายงานวิจัยที่เป็นงาน
อา ครับ ครับ
survey ออกมาว่าผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y Gen Z เนี่ยเขาอยากจะดูแลสุขภาพอยากจะดูแลสิ่งแวดล้อมแม้ว่าเขาอาจจะมีการที่จะต้องจ่ายราคาสินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็ตามนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงช่องว่างตรงนี้มันมีอยู่จริงนะเพียงแต่ว่าเราก็จะไม่บอกว่าถ้าคุณมีปัจจัย ESG ที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ยคุณจะ success เพราะอะไรเพราะโดย norm หรือบรรทัดฐานของธุรกิจเนี่ยคุณก็ต้องทำปัจจัยอื่นๆที่จะต้องสำเร็จด้วยอย่างเช่นช่องทางการจัดจำหน่ายที่เข้าถึงผู้บริโภคใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ยผมมี product ดีคุณณัฐพงศ์บอกว่างั้นเราไปขายกันแต่เราไม่มี outlet เลยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อันนี้มันก็อาจจะไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในแง่ของพื้นฐานหรือองค์ประกอบทางธุรกิจที่เราจะต้องมี checklist ให้ครบเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีนะ
อืม
ทั้งในแง่ของช่องทางการจำหน่ายในแง่ของคุณภาพในแง่ของราคาก็ต้องไปด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าโอ้จะมาขายด้วยปัจจัย
อืม
ESG อย่างเดียวมันก็เหมือนกับวันนี้เราก็เห็นว่ามีวิสาหกิจเพื่อสังคมหลายแห่ง พอประกาศตัวเองว่าเขาจะทำเพื่อสังคมนะกลายเป็นว่าเขาไม่ได้มองปัจจัยทางธุรกิจที่เป็นพื้นฐานอื่นๆเนี่ยกลายเป็นว่าพอประกาศปุ๊บเขาอยากจะร้อยคนมาช่วย
อืม
บอกว่าเนี่ยฉันทำดีนะคุณต้องมาช่วยอุดหนุนฉันสิอันนี้อาจจะไม่ใช่
อืมอืม
เพราะว่าโดยพื้นฐานของผู้ประกอบการมันก็ต้องทำปัจจัยอื่นให้ครบถ้วนนะฮะแล้วเราถึงจะมีปัจจัยในเรื่องของ ESG เป็นส่วนเสริมนะสร้างให้เกิดความแตกต่างขึ้นมาครับผม
อืม อืมอืมแต่อันนี้มันต้องใช้แรงเยอะนะ <chuckles>
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะเรากำลังต้องการจะสร้างความสามารถทางการแข่งขันใหม่ด้วยปัจจัยทางสังคมและสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำงานเหนื่อยกว่าปกติ2เท่า
เออ ครับ
แต่ถ้าเราทำได้เนี่ยมันก็จะไม่ไปอยู่ในสนามของการแข่งขันที่เป็นในเรื่องของราคาหรือที่เราเรียกว่าเป็น Red Ocean นะครับเราก็จะสามารถมีแต้มต่อบางอย่างที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าเขายินดีอุดหนุนเราถึงแม้ว่าราคาเราจะสูงครับ
อืมอืมอืม อืมอืมอืมกลัวเหมือนกันกลัวแบบคุยอย่างนี้โอ้ยมันเป็นข้อดีอย่างนั้นหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวมันจะเหมือนพวกพืชผักผลไม้ฮะอันไหนดีปุ๊บราคาดีหน่อยเฮกันไปพอผลผลิตออกมาพร้อมกันเมื่อไหร่หลังจากที่ไปลงทุนเนี่ยนะโอ้โห น้ำตาซึมกันทั้งนั้นอ่ะกลัวว่าจะเป็นแบบนั้น
ใช่อันนั้นจะเป็นอีก layer หนึ่งและเป็นมิติของเรื่องระบบเศรษฐกิจที่เป็น demand supply ใหญ่นะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าความเสี่ยงของตัวระบบมีอยู่จริงนะครับเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะอย่างตอนนี้จีนก็ประสบปัญหาอยู่ว่าพอทุเรียนมีความต้องการของตลาดสูงเนี่ยพอไปปลูกกันปรากฏว่าตอนนี้ออกมาผลผลิตออกมาพร้อมๆกันก็ล้นตลาดราคาก็ตก
ครับ อืม อืม
อันนี้เป็นปัจจัยเชิงระบบครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าผู้ประกอบการก็อาจจะต้องมีการเงี่ยหูฟังหรือว่ามีการดู ข้อมูลแนวโน้มประกอบด้วย ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพยายามกระจายความเสี่ยงก็คืออย่าไป อย่าไปยึดอยู่กับสินค้าตัวใดตัวหนึ่งเป็นหลักเพราะไม่งั้นแล้วถ้ามันกระทบเนี่ยมันก็จะกระทบกันทั้งองค์กรครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับดร.พิพัฒน์ครับที่มาให้ข้อมูลกันนะครับ
ยินดีครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์
ครับสวัสดีครับดร.พิพัฒน์ยอดพฤติการนะประธานสถาบันไทยพัฒน์นะครับก็โอ้เหลี่ยมมุมนี้ดีนะผมว่าน่าสนใจทีเดียวนะลองเปลี่ยนจากวิธีที่ทาง ภาครัฐหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยหรือว่าแม้แต่ต่างประเทศเนี่ยที่เขากำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องเป็น1 2 3 4นะแล้วเราก็ต้องทำตาม1 2 3 4อันเนี้ยนะลองเปลี่ยนเป็นว่าเฮ้ยตั้งแต่ต้นเราจะทำให้มันเป็นแบบนี้เลย นะหลังจากนั้นมันอาจจะได้มีจุดขายนะแล้วก็มีจุดแข็งอะไรเพิ่มเติมออกมาเพื่อจะไปครองตลาดในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้นะครับอันนี้ก็ เป็นเหลี่ยมมุมที่ เวลาที่เรามองเนี่ยนะเหรียญมันก็มี2ด้านนะถ้าเรามองด้านหนึ่งมันจะโอ้โหเครียดไปซะหมดนะแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งมันอาจจะเห็นแสงสว่างปลายทางก็ได้นะครับอ่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับช่วงที่2รู้ออมโดยธนาคารออมสินนะเดี๋ยวมาดูสัญญาณซะหน่อยว่า หนี้เสียใกล้มาเยือนหรือยังนะโดยเฉพาะพวกบัตรเครดิตเนี่ยใครที่ไป รูดปื๊ดเนี่ยนะฮะตอนนี้มีจ่ายขนาดไหนนะหรือว่าแต่ละเดือนนี่โอ้ขั้นต่ำ 5% 10% 8% นะเท่านั้นพออันนี้ไหวหรือเปล่าช่วงหน้ามาติดตามครับ